คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับล้อเดินหน้าเยอะ6 องศากว่านะครับไม่ได้เลยอย่างนี้เห็นป่ะมันชิดเลยชิดเลยเนี่ยเหลือแค่นี้เองข้างหลังเนี่ยห่างเยอะเห็นป่ะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ตั้งได้ยังพอดึงกลับมาแล้วกินยางน้อยลงได้เพราะตอนนี้ camber มันติดลบประมาณ เกือบองศาเดี๋ยวไปถามลูกค้าว่ารถมันมีอาการดึงขวาไหม แต่ตัวเลขคือดึงขวามา2 องศากว่าดึงแรงลูกค้ารถเป็นไงบ้างดึงขวาไหม ไหลไปขวาใช่ไหมถ่ายคลิปได้นะ รถดึงขวานะโอเคตัวเลขตรงกับอาการครับเดี๋ยวให้ช่างจัดการให้ระยะล้อเดี๋ยวดึงถอยหลังให้ไป ลุยกันต่อครับตัวเลขตรงกับอาการแล้วตอนนี้ก็ช่างก็ถอยมาเยอะแล้วนะเมื่อกี้จากที่มันชิดเยอะตอนนี้ถอยมาเยอะแล้วใช่ไหมช่างเบียร์
ใช่ครับ
ครั้งนี้ก็ถอยมาเยอะแล้วนะกี้ชิดเลยนะระยะประมาณนี้กำลังทำ camber อยู่ แน่นเหรอ
น็อตมันยาว
นั่นแหละคือมาได้ก็ห้ามรีบวันนี้เพี้ยนเยอะอยู่นะเห็นป่ะตัวเลขเริ่มดีขึ้นตอนนี้ช่างเบียร์ก็กำลัง ถอยหลังอยู่นะครับ ระยะเริ่มดีขึ้นตอนนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆดูระยะเห็นไหม ตอนแรกอันนี้คือข้างขวามันชิดเลยนะข้างหน้าอันนี้ถอยลงมาเยอะแล้วดูระยะนะ เริ่มสวยแล้วนะครับคือไม่ได้ดูแค่สวยเดียวต้องดูตัวเลขหน้าจอด้วยนะครับคือดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับดูทั้งศูนย์ล้อดูทั้งหน้าจอดูทั้ง body ดูองค์ประกอบหลายอย่างดูทุกอย่างคือมาก็อย่าไปรีบถ้ารีบไม่ต้องมาอันนี้ก็ดึง caster แล้วมาดึง camber อีกที ครับให้มันสวยงามที่สุดแล้วกินยางน้อยที่สุดใช่ไหมช่างเบียร์
ใช่ครับ
ตัวเลขก็เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้ตั้งเสร็จแล้วก็ไปลอง ย้ำคือเวลามาที่ร้านอ่ะเราไล่ขันให้เราก็ย้ำปอนทีไม่ใช่แค่ปอนดังนะปอนดังก็จริงอ่ะแต่ว่าน็อตต้องแน่นด้วยใช่ไหมช่างเบียร์
ใช่ครับ
ถ้าเป็นน็อต camber ของ Commuter เนี่ยบางทีปอนดังแต่มันไม่แน่น เราก็ต้องมาดึงไอ้ตัวนั้นเบอร์24อ่ะดึงดูดิอยู่เปล่าถ้าดึงไม่ขยับก็เป็นอันใช้ได้แต่ถ้าย้ำปอนแล้วปอนลั่นนะครับก็จริงแต่น็อตยังขยับไม่ได้นะครับเพราะเวลาขับมัน ขยับขยื่นนะครับไม่ได้นี่ก็จะไล่ย้ำให้หมดทุกตัวนะครับนั่นแหละใกล้เสร็จแล้วตัวเลขใกล้เคียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะวัดค่าอีกทีนึงครับอีกไม่ใช่อีกทีนะคือนี่วัดประมาณ 4-5 รอบแล้วเข็นไป2รอบแล้วนะครับเพราะว่ามันเพี้ยนเยอะนะครับเนี่ยกำลังวัดอยู่ถ้ามันได้เดี๋ยวก็แล้วเลยถ้าตั้งทั่วไปเขาไม่ได้วัดละเอียดขนาดนี้นี่ผมก็จัดให้เนียนๆนะครับจะเลยเปล่าไม่รู้ยังไม่เสร็จนะต้องไล่อีกยังไม่ได้อะเดินหน้า caster ขึ้นมาอีกนิดนึงครับทางเบียร์กำลังจัดการนะนี่ก็ เดี๋ยวจะเดินหน้าอีกสักกี่ที จะเสร็จจะได้แล้วเนี่ย อีกทีเดียว เวลาตั้งที่ร้านก็จะละเอียดหน่อยดึงไปดึงมาขันแล้วขันอีกนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบขันทีสองทีแล้วเสร็จใช่ไหมอันนั้นมันไม่ใช่แล้ววัดอีกรอบแล้วเนี่ยทีเนี้ยวัดอีกรอบหนึ่งครับคือมันยังไม่ได้นะก็ต้องเอาให้มันตัวเลขมันได้ตามสเปคของร้านนะครับไม่ใช่สเปคของคอมพิวเตอร์เราตั้งตาม body ตั้งตามตัวรถตั้งตามตัวถังนะครับว่าคันนี้ได้เท่าไหร่คันนี้ได้เท่าไหร่แล้วแต่คันไม่ได้ยึดหน้าจอเป็นหลักเท่าไหร่หน้าจอมีไว้เพื่อดูนะครับเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงสเปคยึดสเปคตาม body รถมากกว่าตอนนี้เราก็ตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันเห็นไหมระยะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆข้างซ้ายแล้วมาดูข้างขวาระยะก็ประมาณนี้ กำลังหล่อแล้วกำลังสวยแล้วนี่ใช้ได้แล้วเดี๋ยวไปพาลูกค้าไปลองตั้งเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ไอ้คันเมื่อกี้เนี่ยครับที่ว่าล้อเดินหน้าเยอะแล้วก็รถไหลขวา นี่พาลูกค้ามาลองนอกแล้วเบื้องต้นผมลองอ๋อนิ่งแล้วพวงมาลัยได้แล้วแหละ เดี๋ยวรอลูกค้าดูว่าเป็นไงแต่เบื้องต้นลองในซอยนี้ก็ ดีขึ้นเยอะแล้วนะใช่ไหม
ครับ
รู้สึกแล้วนะ
มันไม่ได้คืนแรงเหมือนแต่ก่อน
อันนี้มาลองถนนจริงด้านนอกนะครับ ไปเลย2ยูเทิร์นนะครับนี่ ด้านนอกเลยถนนจริงนะครับ ตั้งลำตรง ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
นิ่งกว่าเดิมนะ
ครับ
ได้แล้วเนาะ
มันไม่ค่อยสู้เหมือนแต่ก่อนครับ
ไม่สู้แล้วนะนิ่งกว่าเดิมนะ
ครับ
แทบจะปล่อยมืออยู่แล้วตอนเนี้ยใช่ป่ะ แค่มือแตะๆแต่งๆนิดหน่อยถ้าดีไงของนิโป้นะครับ
ครับผม
มาจากไหนนะฮะ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ด มาได้ห้ามรีบถ้ารีบไม่ต้องมาช่างเอกไปก่อนแล้ว <laughs> สวัสดีครับ